ทีนี้คนเกิดลัคนาราศีอะไรราศีธนู เป็นราศีที่ ในหนึ่งราศีที่อะไรที่จะดีที่สุดในรอบในรอบเดือนนี้นะครับ ในรอบปีเลยก็ได้ว่าได้ราศีธนู เห็นอาจารย์ชัญญาจับเพชรเพิร์ดพลอยพาวยืมจำนำหน่อยไม่ได้นะ นะเออ
<laughs> ได้เลยค่ะ <laughs> อันนี้นะคะอาจารย์
ครับ
สำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ
ครับ
จะเจอคู่รักแต่จะต้องเลิกอีกอย่างเพื่อได้อีกอย่าง ไพ่ The Tower หมายถึงจบพังยุติบางอย่างแบบฉับพลัน
อืม อ่า
แล้วจะลงเอยอีกอีกแบบฉับพลันเลยไพ่นี้ไม่ค่อยได้ทำบุญค่ะ
อีกแบบหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง
Judgment หมายถึงเจ้ากรรมนายเวร
อืม
ใครที่ไม่ค่อยได้ใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทาน หรือซื้อปลาในตลาดสดไปปล่อย หรือหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟหรือซื้อบริจาคโลงหรืออะไรที่เป็นบุญเกี่ยวกับศาสนาของตนนะคะ ให้หมั่นทำด้วยค่ะ ช่วงนี้เบื่อหน่ายเซ็งเครียด จะจบยุติบางอย่างระวังการลาออกฉับพลัน การเลิกราฉับพลัน หรือมีอุบัติเหตุฉับพลัน ฟืนไฟ การเอาชนะ แต่ผู้ใหญ่ก็ยังคงช่วยอยู่ แต่ด้วยตัวเองเหนื่อยมาก ผู้ใหญ่พยายามช่วยอยู่นะคะให้เข้าหาค่ะ
ไอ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 ผมถามนิดหนึ่ง
ค่ะ
เวลามาเจอไอ้ตึกไอ้ตึก tower เนี่ยพังเนี่ย
ค่ะ
มันทุกคนไหม ที่ว่าจะต้องพังแล้วเพื่อแล้วก็ เอ่อหมอก็จะใช้คำพูดต่อไปว่า เพื่อดับเพื่อจะเกิดขึ้นใหม่ ผมสังเกตไอ้เพื่อนยิปซีพูดงี้กันนะ
เออ ดับเพื่อจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยจริงๆจะเป็นไพ่เดท
อ่าอ่า
เพราะว่าพอเป็นไพ่ตายเนี่ย ตายแล้วมันมีเกิดใหม่ เพราะมันมีพระอาทิตย์มีแสง แต่ The Tower มันเป็นไพ่ที่เลวร้ายที่สุด ของยิปซี มันพังคือพังเลย แต่ฉันย่ามาดูข้างๆ ถ้าทั้งหมดนี้ไม่มีไพ่ใบอื่น มีแค่ Tower แปลว่าจบยุติเลย
อ่า
ไม่มีการกลับมาคืนดีกัน แต่ในนี้มีไพ่คู่
คือลักษณะเหมือนถึงว่าการตรงนี้ลักษณะหมายถึงว่าดับแล้วเพื่อเกิดขึ้นใหม่ถูกต้องไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามีไพ่พระ
อ่า
พระคือบุญเก่า
อืม
แล้วก็ผู้ใหญ่
อืม
และนี่คือ Judgment คือเจ้ากรรมนายเวรหรือบุญกรรม และในนี้คือไพ่คู่ จบอีกคน แต่อีกคนรออยู่ แล้วดูแล้วเป็นไพ่ ดี หนึ่ง ดี สอง กลางกลางหนึ่งไม่ดีหนึ่งไม่ดีสอง ฉะนั้นมันก็ยังจะเป็นกลางกลาง
ประสบการณ์ในการที่อาจารย์ชัญญาดูมาไอ้ไอ้ที่ว่าตึกพังเนี่ย
ค่ะ
ถัวเฉลี่ยคนที่ว่าต้องดับแล้วเกิดใหม่เนี่ยไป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 มีสิ่งใหม่ขึ้นมาเนี่ย ดับอันเก่าเนี่ย ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ชัญญาไม่เคยใช้สถิติใดๆเลยเพราะว่าแต่ละคนที่มาตรงนี้จับไพ่สดๆ
อืม
ตอบสดๆ แล้วเรื่องราวของแต่ละคนจะเป็นเรื่องราวของเขาเลย โดยที่
อืม
จะมากี่ครั้งจะดูทางโทรศัพท์หรือมาจับไพ่ด้วยตัวเอง เรื่องราวจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเขาเป็นเรื่องเฉพาะคนคนนั้นเลยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าหากชัญญาไม่รู้ว่าว่าชัญญาไม่เคยเอามารวมกัน แต่ถ้าใครที่จับได้ไพ่ The Tower จะมีเหตุการณ์ลาออกฉับพลัน การโยกย้ายฉับพลันเพราะฟ้าผ่าหมายถึงการที่ฉับพลันโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนนะคะ
อืม ไม่ได้คาดคิดมาก่อน
ใช่ค่ะ และในนี้หมายถึงสูงสูงเทียมฟ้าแต่ฟ้าผ่าทีทุกอย่างแตกกระจาย
อืม อ่า
การคบกันมายาวนาน
อืม
บ้านนี้อยู่ด้วยกันมา หรือทำงานมายาวนานอยู่ๆ ผิดคาดอะไรบางอย่างพลิกเลย หรือเหวี่ยงวีนโมโหใช้ความรุนแรงฉับพลัน
ไม่ใช่อะไรก็นี่ที่ว่าถามเนี่ยคือถามแทนให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อาจารย์ก็เหมือนกับเป็นครู แล้วก็กำลังจะเปิดการสอนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยว่าเนี่ยผมเป็นลูกศิษย์ผมจะถามคุณคุณจะตอบยังไง ผมก็เลยให้ไปจุดกันดูถ้าใครอยากคิดอยากจะเรียนกับอาจารย์ชัญญาเนี่ยเปิดคอร์สเปิดคอร์สสอนใหม่ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ ชัญญาจะมี
วันที่เท่าไหร่อืม
ชัญญาจะมีเปิดไพ่ The Key by ชัญญานะคะ สอนสำหรับใครที่อยากจะเป็นหมอดู
ครับ
เป็นแม่หมอพ่อหมอที่ไม่มีพื้นฐานใดๆ สามารถมาเป็นมืออาชีพได้ในคอร์สนี้ค่ะ
อืม
สอนตั้งแต่การแกะกล่องไพ่การสับไพ่ทุกเคล็ดลับที่ไม่มีในตำรา
อ่าให้คุณโชว์ดิโชว์ที่ดีมีมีกุญแจมีไพ่
จ้ะ
นี่
ก็จะเป็นไพ่ The Key
นี่นี่มีกุญแจมีอะไรนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ ไพ่ The Key by ชัญญานะคะ
อ่า
ก็จะเป็นไพ่ที่ชัญญาคิดเองทุกใบมี
อ่า
เก้าสิบแปด ใบค่ะ
อืม
พร้อมด้วยคู่มือ
อ่า
ตำรานะคะ แล้วก็มีใบประกาศนียบัตร พร้อมกับมีกุญแจ The Key ที่ติด Swarovski ติดคริสตัลแท้จาก Swarovski นะคะ
อืม
มอบให้ค่ะ แล้วก็มีอาหารกลางวันอาหารเบรกด้วย ชัญญาสอนวันเสาร์อาทิตย์ที่ ห้า และ หก กันยายนนี้ค่ะ
อ๋อเนี่ยฝากศิษย์เอกสักคนได้ไหมในฐานะที่รู้จักกันเนี่ยนะ
ใครคะ
จะฝากเอ่อเอ่อไอพิธีกรที่ว่าจัดรายการส่องทะลุฟ้าอยู่ที่นี่นะเพื่อให้อาจารย์ชัญญาสอนละ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีเลยค่ะยินดีเลยค่ะ
ได้ไหมอ่าได้ได้โอเคเดี๋ยวฝากไปสอนหน่อย
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ชัญญาสอนวันเสาร์อาทิตย์ที่ ห้า และ หก กันยายนนี้
อืม
ที่ M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เรียนตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็น
โอ้
สอง วัน เป็นอาชีพได้เลย
เป็นอาชีพเลยเหรอ
วันเสาร์ทฤษฎี วันอาทิตย์ปฏิบัติ วันจันทร์เปิดร้านได้เลยค่ะ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์มีใบประกาศแล้ว
โอ้โห อันนี้อันนี้ลงทุนง่ายนะลงทุนลงทุนก็ไม่กี่ตังค์แล้วสามารถเป็นอาชีพได้ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่าเรียนเพียง
อ่า
ห้าพันเก้าร้อย บาท สามารถเป็นอาชีพได้เลย บอกทุกเคล็ดลับ ทุก ทุกๆประสบการณ์ที่ชัญญาได้มีมาตลอด ยี่สิบ ปี
ครับ
ได้มาอยู่ในคลาส The Key by ชัญญา
ครับ
มีไพ่ให้ด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกในเมืองไทยนะคะ ที่
ครับ
ได้สอน The Key by ชัญญา ส่วนใครที่อยากจะรู้หน้ารู้ใจรู้โรคภัยรู้กรรมอ่านคนออกจากใบหน้าไม่โดนหลอกง่าย ชัญญาเปิดคอร์สโง่เฮงวันอาทิตย์ที่ สามสิบสิงหาคมนี้
เนี่ย แกเป็นอาจารย์ตั้งหลายอย่างเนี่ยรายได้แกวันเป็นหมื่นๆเนี่ยแต่ว่าถ้าแกสวยแต่ว่าถ้าใครหน้าตาอาจจะต่ำกว่าแกหน่อยอาจจะได้สักหลักพันก็โอเคแล้วถูกต้องไหมนี่แกรายได้แกวันเป็นหมื่นเพราะนั้นเนี่ยใครอยากจะมีรายได้แบบอาจารย์ชัญญาเนี่ยขอเชิญเลยครับที่มาเรียนที่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือคนด้วยบางทีชัญญาก็ดูฟรีอะค่ะ
อ๋อ
บางทีชัญญาก็ดูตามคิวนัด
นี่ แล้วถ้าเกิดว่าเรียนฟรีนี่ได้ไหม
ค่ะ เรียนฟรีมาคุยกันหลังไมค์ค่ะ
อ๋อโอเคนะอาจจะฝากคนเรียนฟรีแล้วหน่อย
ใคร ใครที่แบบว่าตกงานจริงๆ
เออ
ใครที่อยากมีรายได้ใช่ค่ะ
มีความตั้งใจนี่ ถ้าเกิดเขามีความตั้งใจจริงๆเนี่ยคุณก็สมควรให้เขานะ
ค่ะชัญญาก็จะมีคอร์สสำหรับคนที่เรียนฟรีด้วยก็ลองติดตามในเข้าไปที่เพจออ่างจุดชัญญาไพ่จิตสัมผัสค่ะ
อ่า แล้วเบอร์โทรศัพท์บอกเลยบอกผู้ชมเขาสิบอกเขาไป
ค่ะหรือว่าใครอยากจะดูดวงทางโทรศัพท์ หรือจับไพ่ด้วยตัวเองนะคะ
อ่า
โทรจองคิวกับผู้จัดการค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ค่ะ ที่เบอร์ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะศูนย์เก้าศูนย์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นให้ครับอ่า
เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก โทรตอน เอ่อ เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ
ทำให้เลยสองทุ่มแล้วโทรไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่าผู้จัดการเขาต้องเลี้ยงลูกค่ะ
อ๋อ โอเคนะอ่ะทีนี้ก็ขายของเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้ก็มาอ่ะต่อ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ลัคนาราศีธนูต่อ
ทีนี้ ใช่ค่ะ ลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาคดีความตัวบทกฎหมายค่ะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมาถูกว่าถูกผิดว่าผิด จุกจิกจู้จี้ แล้วก็ค่อนข้างจะมีระเบียบ
อืม
แบกรับภาระตัวเองเพื่อผู้อื่นนะคะ
อืม
ระบบทางเดินหายใจความดันภูมิแพ้ระวังเรื่องหัวใจ จากช่วงนี้หลงมัวเมาได้ง่ายค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาที่คุณจะทำอะไรทำด้วยหัวใจนำทาง คุณจะได้มีการประชุมการเรียนรู้สัมมนาอะไรบางอย่าง มีเสน่ห์กับเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม ส่วนใหญ่อะไรเก่าๆจะวนกลับมาหรือเข้าไปเจอเจอเหตุการณ์เก่าๆ กราฟหุ้นเจริญรุ่งเรือง คุณเป็นคนที่คิดเยอะ เรียกว่าเป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะ แต่ไม่ค่อยได้ทำตามโปรเจกต์ที่คิดเอาไว้ การเงินจ่าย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 ให้กับคนอื่นมากกว่าให้กับตัวเองค่ะ
ครับอ่ะทีนี้เห็นไหมไอไอไอทางไพ่เขาอย่างที่บอกให้ฟังลักษณะว่าลักษณะว่ามีเรื่องเก่าๆกลับเข้ามาดาวลัคนาราศีธนูเห็นไหมครับว่ามีเอ่อกลับมาที่บ้านแล้วก็มีการยังเดินถอยหลังอยู่ยังไม่สะดวกที่จะอะไรอะไรต่างๆนั้นจะมีเรื่องเก่าๆเข้ามาเรื่องเกี่ยวหลักทรัพย์เรื่องเกี่ยวครอบครัวเรื่องเกี่ยวคนคุ้นเคยอะไรทำนองนี้ว่าธรรมดาราหูนี่เล็งมาทั้งหมดสิบแปดเดือนแล้วเวลาที่ยี่สิบสามนี่จะย้ายแล้วจะทำให้เจ้าตาในเรื่องเกี่ยวกับคู่หุ้นส่วนผู้ร่วมคู่กรณีคู่พันธสัญญาน่ะมีความสะดวกสบายขึ้นอะไรขึ้นดาวคู่ครองนะครับอยู่ที่เป็นเกษตรที่อยู่ตรงนี้ในเอ่อไอ้ดาวคู่ครองกับดาวการงานนี่ตัวเดียวกันมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งมีความยั่งยืนมีความมีศักยภาพมีความถาวรเวลายี่สิบสองไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับการงานกับคู่จะให้ลาภเป็นเจ้าชะตาแต่ลาภที่ได้นะก็ต้องอะไรต้องมีการโวกเวกโวยวายสักนิดนึงนะต้องมีลักษณะขึ้นปากเสียงกันสักหน่อยหนึ่งอะไรทำนองนั้นไอ้
ค่ะ
หลังจากไอ้ไอ้ในช่วงเดือนกันยายนมันมีพระศุกร์เนี่ยเข้ามาตรงนี้ทับอาทิตย์ตรงนี้ มันตีโกกับพระรหัสอย่างนี้ทำให้สุภระสุภระไปถึงมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมคอยเกื้อกูลเรื่องเกี่ยวต่างแดนดีเรื่องเกี่ยวผู้ใหญ่ดีอะไรดี ก็ถือว่าเป็นรอบเดือนที่ว่าดีมากเดือนหนึ่งนะครับในในในของเกิดลัคนาราศีธนู ของเดือนไอเดือนกันยายนปีหกสามนะครับ